สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แอนนี่ก็อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้แอนนี่อยู่กับที่ Xpander Cross HEV หรือเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะคะ วันนี้แอนนี่มีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ Xpander Cross HEV คันนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาค่าตัวของพี่เขาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะคะ แต่จะยังไม่ได้รวมในส่วนของค่าสีนะคะ จะมีอยู่ สอง สีที่เพิ่มราคาคือในส่วนของสีขาวมุกและสีเขียวนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถาม หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเซลล์แอนนี่ได้ตลอดเลยนะคะ ก็คืออยากดาวน์ที่เท่าไหร่แจ้งแอนนี่ได้เลยนะคะซึ่งทาง Mitsubishi Motors นะคะ ก็ได้ทำการรับประกันตัวรถ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ทางมิตซูก็รับประกันอยู่ที่ ห้า ปีนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะก็รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้อย่ารอช้านาทีทองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถหรือกำลังมองหารถครอบครัวที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามแอนนี่และก็คุณเอกได้เลยนะคะ ว่าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ต้องการอะไรบ้างอยากได้แบบไหนนะคะ แต่ว่าแอนนี่ก็คือได้ทำการจัดแคมเปญว่าให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งของแถมที่แบบว่าคุณผู้ชมต้องว้าวแน่นอนนะคะ เด่นๆของแคมเปญแอนนี่แน่นอนเลยค่ะ จอหน้า Android ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ กล้องรอบคัน Blind Spot และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแอนนี่ขอฝากคุณผู้ชมกระจายข่าวให้ญาติพี่น้องหลานๆได้รับรู้กันด้วยนะคะว่าวันนี้ทางมิตซูของเรานะคะ ได้มีในส่วนของรถยนต์ HEV หรือไฮบริดออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นรีบมาจับจองกันวันนี้ถึง เจ็ด เมษายนเท่านั้นนะคะ เป็นราคาพิเศษหลังจาก เจ็ด เมษายนไปราคาอาจจะปรับขึ้นก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัด test drive กับแอนนี่ได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณสอบอาโทรเข้ามาแล้วก็แจ้งวันเวลาแอนนี่ได้เลยนะคะ ว่าต้องการ test drive วันไหนเวลาไหนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้แอนนี่ขอมาเป่าประกาศก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆแอนนี่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.